สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักนะครับกับออดิชั่นมาอีกแล้วนะครับ กับ JN สามสิบสาม ครับ ในรอบออดิชั่นนะครับว่า JN ในจะได้ผ่านเข้าเลือกเอ่อเข้ารอบนะครับ ในรอบคัดเลือกออดิชั่นนะครับกับวันนี้มีอีกมาอีกแล้วหนึ่งท่านนะครับ เดินทางมาตามหาฝัน มาขอออดิชั่นณทุ่งนาของผมในรายการเรียวๆแบบบ้านๆนะฮะกับเอ่อรายการแห่งนี้นะฮะอ่าขอเชิญครับอืมสวัสดีครับมาถือไม้หน่อยอ่ะอ่ามาจากจังหวัดไหน
มาจากอุบลครับ
อำเภอ
อำเภอสิรินธรครับ
สิรินธร
ครับ
อ่าชื่อเล่นชื่อหยัง
ชื่อแชมป์ครับ
อายุ
อายุยี่สิบปีครับผม
เคยมีประสบการณ์ด้านดนตรีด้านเวทีมาบ่
บ่เคยครับ
บ่เคย
มีแต่แต่งเล่นนำวง วงเหล้าวงหยังนี่ล่ะครับ
อ่าแต่บ่เคยขึ้นเวทีบ่เคยผ่านประสบการณ์พวกนี้
ครับ
เอาบ่เป็นหยังเอาว่าไปนะครับ กับอีกหนึ่ง JN ครับ JN สามสิบสาม ครับ เดินทางมาจากอุบลราชธานีอำเภอสิรินธรนะครับอ่าแชมป์นะครับเพื่อที่มาขอออดิชั่นนะครับ ร้องเพลงคัดเลือกในรอบออดิชั่นนี้นะฮะอ่ามียังอยากจะฝากกับ เอฟ ซี ไอจอนนี่อ่าบอกเพิ่มอ่าถอดแมสเลย
ครับ ครับก็ฝากกดไลก์กดแชร์คลิปนี้นะครับผม แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ในเรื่องผิดพลาดแนวใดก็สิแก้ไขนะครับผม
อืม
ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม ครับ
อ่าโอเค เจ เอ็น สามสามมาได้ซื้อเพลงหยัง
หัวใจบ่เคยลืมครับ
หัวใจบ่เคยลืมนะแต่งเองวะ
ครับ แต่งเองครับผม
อ้าวลองเบิ้ง
ครับ
เอาไม่เน็บเสือเลย JN สามสิบสาม ครับ ในรอบออดิชั่น
เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าอยู่กับไผ เจ้ามีคนใหม่แล้วบ่ ลืมกันแล้วบ่ ยังจำกันได้บ่น้อ อ้ายอยากบอกว่าอ้ายบ่เคยลืม สิบอกฮักก็บอกบ่ได้เจ้าอยู่กับเขา สิลืมเรื่องราวก็ลืมบ่ลงมันคิดฮอด คิดฮอด ตลอดเวลา สิเฮ็ดจั่งใด หัวใจมันบ่เคยลืม ส่องเฟซเห็นเจ้ากับคนอื่น แฮ่งเพิ่มเติมบ่มีวันหายบอกใจเจ้าขอ ง ว่าเฮาต้องลืมให้ได้ แต่มันก็ลืมบ่ได้ ลืมได้คงลืมไปแล้ว สิบอกฮักก็บอกบ่ได้เจ้าอยู่กับเขา สิลืมเรื่องราวก็ลืมบ่ลงมันคิดฮอด คิดฮอด ตลอดเวลา สิเฮ็ดจั่งใด หัวใจมันบ่เคยลืม ส่องเฟซเห็นเจ้ากับคนอื่น แฮ่งเพิ่มเติมบ่มีวันหายบอกใจเจ้าของ ว่าเฮาต้องลืมให้ได้ แต่มันก็ลืมบ่ได้ โอ้ โอ้ สิเฮ็ดจั่งใด หัวใจมันบ่เคยลืม ส่องเฟซเห็นเจ้ากับคนอื่น แฮ่งเพิ่มเติมบ่มีวันหายบอกใจเจ้าของ ว่าเฮาต้องลืมให้ได้ แต่มันก็ลืมบ่ได้ โอ้ ลืมได้คงลืมไปแล้ว ครับขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งออดิชั่นครับ JN สามสิบสาม นะครับ หากท่านคิดว่าผ่านคอมเมนต์เลขสี่มานะครับ ไม่ผ่านคอมเมนต์เลขศูนย์ครับเป็นกำลังใจด้วยน้องเด้อ
ครับ
ก็รอดูผลโหวตแล้วกัน
ครับ
ว่าพี่น้องได้ผ่านเขารอบบอเนาะอ่าครับสุดท้ายนี้ต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะครับ หลาย ๆ ท่านคงจะมี JN ในใจแล้วนะครับ ว่าใครได้ผ่านเข้าเลือก คัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ